เคยสนใจเนี่ยมันสนใจอะไรมากกว่ากัน จังหวะหนึ่งคืออย่างนี้นะครับ จังหวะหนึ่งคือท่านี้ จังหวะหนึ่งเนี่ยผมจะเรียกท่า stand by เนาะแต่ถ้าพอน้องหมาเป๊ะเนี่ยมันจะเรียก silent command silent command คือสั่งแบบไม่ใช้เสียง
อืม
นั่งหมอบรถ defense สวย จริงๆซ้อมมาถูกปะ
<laughs> ใช่
แต่มันเหมือนกับไม่โดนจุดอ่ะคือน้องหมามันรู้ว่าทำอะไรอ่ะ
ใช่
แต่ก็โอเค ไม่มีปัญหา เพราะว่าสายพอสายเปลี่ยนจังหวะเดินเปลี่ยนนะครับ พอเดินปุ๊บดึงเบาๆดึงเบาๆ10ออกแรง 10%ค่ะ ขอ 10%นะ ไม่ต้องกระตุกนะ อย่ากระตุกอย่าดึงแรงเกินไปให้น้องหมากลัวนะครับ โอเคอ่ะซ้ายนิดนึงนิดนึงออกแรง 5%ปุ๊บแล้วหย่อนถูก จังหวะหนึ่งคือถ้า stand by นะครับ พอเขาอยู่ด้านซ้ายเสร็จปุ๊บน้องคุณเจ้าของชื่ออะไรนะครับ
แทนค่ะ
น้องแพนเนาะเดี๋ยวคุณแพนนับในใจนะ1 2ถ้านับ1 2เนี่ยนาเบะไม่เดิน ให้เรา full U-turn อย่างนี้นะ พยายามหมุนขวานาเบะอยู่นี่ ไม่ต้องเรียกนาเบะนะครับ หมุนเลยพานาเบะมาด้วย ที่ผมให้คุณแพนยืนตรงช่องเนี้ยเพราะระหว่างเดินจังหวะที่2เนี่ยเผื่อนาเบะเขาดึงซ้ายหรือเบียดขวาเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยเราประคองเส้นทางได้ เราจะเดินกันประมาณ 3 เมตรรถ1คันนะ สมมติคุณแพนกลับตรงนี้ใช่ป่ะไปถึงเส้นแปดก็พอไม่ต้องเกินไกล
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ถึงเส้นแปดนู้นปุ๊บคุณแพนนะครับกลับตัว180องศาให้อยู่ในช่องแล้วเดินกลับมา หยุดอยู่ที่เดิมและให้นาเบะอยู่ซ้ายมือนะ โอเคไหม ผิดช่องแพน
เราต้องช่องเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เอาไปก่อนอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค ลองดูลองดูเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน หมุนตัวกลับมาแค่นั้นเอง ถึงแค่นั้นเอง3 เมตร ประมาณ3 เมตรเองรถหนึ่งคัน เล็กๆ โอเค เดินในคอนโดเดินในบ้านได้หมดครับ ลองเดินมา หยุดอยู่ที่เดิมนะ นาเบะอยู่ซ้ายมือปุ๊บแล้วหย่อน เสียงสองคืออุทธรนะ หย่อนแล้วรอ จังหวะสามคือจังหวะหนึ่งคือถ้า standby จังหวะสองคือเดินไปเดินกลับให้น้องหมาเห็นภาพที่แข็งแรง ต่อต้านเราไม่ได้จังหวะสามคือกลับมาที่เดิม นับห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกชื่อชมเสียงสูงแล้วค่อยลงไปลูบหัวสองทีเข้าเลย
นาเบะเก่งมา
เก่งมาก ถูก
ก
คุณเห็นอะไรบ้าง พอนาเบะเก่งมากหูกระดิกนั่นคืออาการไม่เสถียร คราวนี้เฉพาะหน้าบ้านนาเบะนะ ผมได้detail มาค่อนข้างจะหลากหลายมาก เฉพาะบ้านนาเบะพอคุณชมเก่งมากเสร็จ ผมอยากให้คุณแทนนะ นาเบะอยู่นี่นะ คุณก้าวทีละข้ามช้าๆนะ ไม่ต้องรีบ ทีละขา ข้ามไป แล้วข้ามกลับ ข่มเขาธรรมชาติ ถ้าเขายอมเขาจะต้องไม่ลุกเอาเลย ข้ามเลย ไม่ต้องเรียกไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ถูกข้ามไปแล้วข้ามกลับช้าๆถูกข้ามไป สิ่งที่ผมต้องการต่อมาคือหูไม่เสถียรแล้วมี eye contact คือเริ่มยกหน้ามองคน เฉพาะบ้านนี้จะมีการข้ามตัวเกิดขึ้นนะครับ อันเดินซ้าย ซ้าย ซ้ายแล้วหย่อน ต่อไปนี้นะ นั่งหมอบ road defense สมมติก่อนว่า เช้าเย็น มี4คน ถ้าทำกันได้หมด เท่ากับนาเบะจะโดนรอบ4รอบตอนเช้า แล้วถ้ามุติเขายอมเขาทำได้ เรียกชื่อนับ5เรียกชื่อชมแล้วแตะหัว2ทีคือพอนะครับ คราวนี้มันจะมีเรื่องของการหันเสียง2อุทธรนะ สมมติผมให้คุณแพนหันทางนี้ นาเบะหันอย่างนี้คือร่วมมือ75ใจแค่ว่าเรา control เรื่องความคิดเขาไม่ต้องจับเขาหัน โอเคไหมตอนนี้จะเห็นเรื่องมีเสียง2อุทธรนะครับ คราวนี้จะเห็นอาการเครียดคืออาการหายใจแรง ถ้านาเบะคิดตามไม่ทันกับตะกี้ นาเบะจะไม่มีทางนั่งนานๆ โอเคไหมตอนนี้นาเบะมองไปอะไรก็ไม่รู้ จะเริ่มเปลี่ยน concept เนาะโอเคซ้ายแล้วหย่อน ไม่ต้องสั่งนะ ห้ามสั่งนั่งนะ ถูก silent command ให้นาเบะมีหน้าที่ duty จนชินว่าถ้าออกไปข้างนอก ถ้าใส่สายผมสายฝึกหรือใส่ harness อะถ้านาเบะเก่งพอ นาเบะจะพยายามคิดเองว่าฉันอยู่ข้างคนจูงหรือยัง แล้วพอฉันรู้สึกปลอดภัยธรรมชาติฉันต้องนั่งหรือหมอบเอง คราวนี้สิ่งที่นาเบะกำลังทำก็คือนาเบะเริ่มมีโฟกัสกับคนจูง มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่คุณพาไปเที่ยว เห็นปะเสียงสองอุทธรยับเลยบ่นยับเลยบ่นยับเลย เสียงสองอุทธรบ่นยับเลย ไม่มีคนบังเอิญนะ มันขึ้นอยู่นี่ eye contact มาแล้วยกหน้ามองคุณแล้วเห็นปะตอนที่เราคุยกันมองหน้าคุณที่ไหน ถามเวแค่นี้เหรอ ถูก คิดซะง่ายๆนะครับ นาเบะเหมือนตะกร้า ถ้าคุณแพนสื่อสารกับเขาลงตะกร้า เหมือนเขารับข้อความได้เต็มอ่ะ
อืม
เขาก็จะปรับตัวดีอ๋ออยู่กับแม่ทำแค่นี้เหรอจบแล้วเหรอ
อืม
เนี่ยเสียงสองมือที่เห็นมันบ่นเรื่อยๆ แล้วร่วมมือ100ด้วย โอเค เดี๋ยวคราวนี้ผมทำให้ดูนะ คราวนี้ทุนผมเป็นศูนย์จะเห็นว่าตะเกียบเรานั่งคุยกันเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ย ผมยังไม่เล่นนาเบะเลย แม้กระทั่งนาเบะจะมาดมผมเนี่ย ผมก็ให้คุณแพนดึงกลับไปนะ กัดเลียทับพิงนะ อยู่ๆเหยียบเท้าเนี่ยคือข่มนะ โอเค อ่ะ โทษนะคุณแพนนะ เดี๋ยวผมจะแทรกตัวก่อนแล้วเดี๋ยวให้คุณแฟนนะ อ่ะคุณแพนอ่ะออกไปเลยอ่ะเดินเดินเดินไปหาที่นั่งดูนั่งดูนั่งดู ผมทำก่อนแล้วเดี๋ยวคุณแฟนค่อยทำนะครับ จังหวะหนึ่งคือแบบนี้เลย ทุนผมเป็นศูนย์ เวลาสังเกตนะทุนผมเป็นศูนย์เวลาเขามองผมอะมองไม่เต็ม ยกหน้ามองแต่มองไม่เต็ม หูเหมือนคุณเดะเลยนะครับ First impression การเจอกันครั้งแรกของผมกับนาเบะปุ๊บจังหวะหนึ่งจังหวะสองผมเดิน กับหลังครับหลังมาทางนี้ ถ้าเขาเดิน จะเห็นว่าผมจับมือสองนิ้วนะ ผมจะแค่ชี้นำไม่กระตุกห้ามกระตุกนะพุทธเขาเดินเนี่ยเราจะเห็นนะ ออกแรงสองนิ้วเองนะ ต้องการชี้นำให้เขารู้สึกว่าเขาแข็งแรงน้อยกว่าผม นี่คือเสียงสองที่ผมบอกคุณแพรน่ะของคุณไม่มีเสียงสองอุทธรณ์ใช่ไหมของผมเริ่มมีร้องๆนั่งหมอบ defense ร่วมมือ100ธรรมดาจะนับ5เช็ค1 2 3 4 5ถ้าเขายอมแบบมีสตินะเบะเก่งมาก1 2ที่ต่อสองที eye contact มาแล้ว แต่หูไม่ได้ หูไม่ได้เนี่ยผมเดาว่าเขาชนะพวกคุณมา4คนอ่ะมาหลายเดือน หูไม่มาแต่ eye contact เริ่มมา อันนี้ถือเป็นสัญญาณดี อาทิตย์ที่2นะครับมีหูซ้ายป่ะไม่เสถียรถ้าสมมติเขาเริ่มยอมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอิงตอนที่เขาทำกับผมอีกทีนึงเราจะประเมินกันอีกรอบนึงนะ eye contact คอย เก่งมาก คอย eye contact แต่หูไม่มานะ เก่งมาก คอย เก่งมากคอยหูกระดิกไม่เสถียร เก่งมากลูกคอยปล่อยโอกาสเขาหนีนะครับ เก่งมากลูกคอย เก่งมากครับคอย แต่คอนแทคดีนะ เก่งมากที่ถูกทางใช่ไหมครับมันจะเหนื่อยเหมือนเราทำงานเลยตั้งใจทำงานอะไรบางอย่างแต่เหมือนเขาอะมองเราตลอดเลยตอนนั้นที่เราดูทีวีนั่งเล่นมือถือ energy มันไปอะสักพักมันรู้สึกแบบ มองจนเหนื่อยอะฉันก็หลับ คราวนี้มันก็เกิดความชินในการยอมรับครับ นาเบะ อุ้ม เก่งมากครับ เก่งมากเลย อุ้มนะอ้าวจ้าจ้าจ้าสมมติผมบอกนาเบะอุ้มแล้วเขาเลียอันนี้คือออน
อ๋อ
จังหวะหนึ่งเป็นของผมไงจังหวะสองเขาตอบโต้ เก่งมากลูกอย่างเงี้ยผมได้แต้ม
ดูสิดูหน้ามันสิ
ว่าไงลูกฮะนาเบะ อันนี้ถือว่าเป็นตัวผู้ที่ไม่โหดมากนะ แต่น่าจะเรียนรู้การป้องกันตัวเฉยๆผมพูดอย่างนี้นะพูดอย่างนี้นะอย่าโกรธผมนะผมเอาเท่าที่ผมเห็นนะ กับข้อมูลที่ได้เนาะ
คิดว่าใช่เหมือนกันค่ะ
นาเบะครับ
ดีแล้วค่ะยังทันเวลา
ทานนี่ไงผมจุ๊บมันก็จุ๊บกลับแต่ว่าอย่างที่บอกคือจังหวะหนึ่งเป็นของผมจังหวะสองก็เป็นเรื่องที่ตอบโต้ถ้าก็สมมติว่าเขาเลียเยอะๆจากที่ผมชวนนาเบะแล้วอะครับ ก็แสดงว่าเขาอ้อนต่อเนื่องแต่ถ้าสมมติคุณไม่ได้เรียกอะอยู่ๆแบบโดดมาเองอะไรอย่างเงี้ย นาเบะเนี่ยไม่ทันพูดเลยผมจะสั่งมันนั่งมันนั่งเองเห็นไหม พอมันรู้สึกไว้ใจครับมันจะวนไป circle คือเราใช้สัญญาณในการฝึกอะนึกออกไหมนั่งหมอบคือเรากำลังการ eye contact มาแต่มันเหมือนกลัวคนหน่อยๆนะเพราะว่าเขามองไม่เต็มเห็นหูขวาปะ เริ่มแบบมีกระดิกกระดิกอะ เขามองไม่เต็มเหมือนเขาอยากมองนะแต่เขาไม่รู้ว่าผมอาจจะกดเขาไหมหรือจะสู้กับเขาไหมหรือจะมือฉกไหม ลงกัน10 75เป็น50แล้วเราก็ไม่โกรธเขานะอย่างที่บอกคือเราต้องการแค่โฟกัสในจังหวะที่หนึ่ง นาเบะไปเร็ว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 ไปนาเบะมาเร็วเร็วเร็ว ชี้นำมากๆไม่ได้นะเนี่ยจริงจังมากๆไม่ได้ไม่ยอมนะเนี่ย นี่คือดอกที่สองที่ผมบอกกระโดด แต่คุณเห็นหูวะ ไม่เสถียรตกใจเกิดอะไรขึ้นวะ อ่ะแต่มี eye contact ถ้ากลัวจะลงหน้ามาปะหน้าเบะปะ ฮัลโหล ไอ้ย่าว่าไงลูกฮะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  มาคุณแฟนมาคุณแฟนมา คุณแฟนทำแค่การบ้านจังหวะ1 2 3น้องหมาตอบ4พอเพราะเวลาเขาทำผิดครับเราก็จะใช้วิธีนี้ในการซ่อมเขาเขาทำผิดเราก็ฝึกเขาด้วยวิธีนี้เหมือนกันนะ พร้อมไหม เวลาเราทำนะครับดีไม่ต้องรีบจัดท่าให้สวยไม่จำเป็นต้องรอนั่งหรือหมอบนะแค่ยืนก็พอขออยู่ได้เวลาหมุนนะครับก็เริ่มหมุนเลยเดินเลยฟึบ ไปเลยครับช้าๆไปเลย ใช่ เดินถึงเส้นแตกก็พอครับ ค่อยๆพาไป keep walking ช้าๆ ได้ไหม อันนี้ถามว่าทำไมคุณแฟนไปไม่ได้อ่ะหย่อนนิดนึงหย่อนนิดนึงก่อน แสดงว่าภาพจำของเขากับคุณแฟนไอเนี้ยรู้สึกว่ามันชนะคุณแฟนมาเอง คุณแฟนไม่มีคำว่าเลี้ยงผิดเลี้ยงถูกนะ อันนี้คือภาพจำจะสังเกตว่าคุณแพนทำก็อย่างหนึ่งผมทำก็อย่างหนึ่ง คุณแฟนของคุณแพนก็ทำก็อย่างหนึ่งคราวนี้สมมติเขาเป็นอย่างนี้ เราชี้นำไม่จบถูกปะคุณเอิญจับไว้นะ เดี๋ยวผมช่วย เวลาคุณเอิญต้องดึงนะครับ อาจจะดึงใกล้นิดนึง สายเนี่ยให้ขนานกับพื้น ขนานกับพื้นก็คือมันจะเท่ากับเส้นหลังเขา แล้วเราดึงเลย มันจะไม่เจ็บ
อุ้ย
แต่เราต้องช่วยเขาเอาไปเดินให้จบเดินให้จบ ค่อยๆมาถูก ซ้ายน้องหมาอยู่ซ้ายถูก เสร็จปุ๊บ นั่งหมอบรถ defense นับ5 1 2 3 4 5เรียกชื่อชมถึงสูงก่อน
นาเบะ
เก่งมาก
เก่งมาก
อันนี้เกือบนะ2กับ3คุณชนกันเกินไป
อ๋อโอเค
ถามว่ามีเหตุผลไหมทำไมต้องบอกนาเบะเก่งมาก มีครับ เพราะจังหวะที่3คุณ skinship คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นขนมได้
อืม อืม
แต่ถ้าคุณใกล้เกินไปคือ2กับ3จนนาเบะชิน นาเบะจะรู้สึกว่าคุณชมเปล่าๆเนี่ย ถ้าไม่มีการจับตัวมันต้องไม่เอาจริงนี่หว่า ผมต้องการให้ชมในระยะไกลด้วย อย่างเช่น มันทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะสมมติไปเล่นกับเพื่อนหมาใน park มันเล่นดี เฮ้ยไม่แกล้งเขาเลย ชอบชอบ bookmark นาเบะด้วยกันนาเบะเก่งมาก เราสอนให้เขาคิดเพื่อคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีทรายเรียกชื่อจากโทนของเรา จังหวะที่4ที่ผมไม่ให้ทำใครได้ถ้าใครทำใครได้อะครับ ผมต้องการให้นาเบะมันจำโทนเสียงว่านี่คือของคุณเอิญอันนี้คือของคุณแพน
อืม
มันเลยเป็นที่มาว่าทำไมจังหวะ4ต้องชัดขนาดนี้นาเบะเก่งมาก เสียงคนเราไม่เท่ากัน
อืม
อืม
มันอยากให้รู้เลยว่าใครเป็นคนชม เล่นกับเพื่อนหมาหรือเล่นดี โอ้ยไม่ขู่ก็เลย เห็นแล้วเราประทับใจ
อืม
ส่งไปเลยครับ แบบรีโมทคอนโทรลนาเบะเก่งมากนาเบะก็จะรู้สึกคิด
อืม
กระตุ้นไงเพราะมันชินกับการคิดเรา คิดปุ๊บเฮ้ยมันทำอะไรอยู่
อืม
อ๋อมันเล่นอย่างนี้แม่ถูกใจเหรอ ผมจะเรียก good attention
อืม
การกระทำที่ดีเท่านั้นที่เราจะให้ใส่ใจ ส่วน bad attention ต่อไปนี้ไม่ว่าจะงับเราเดินเดินอยู่งับปุ๊บหนึ่งครั้ง เข้าท่า leader walk หนึ่งที
อืม
ให้เขาคิดว่าเงื่อนไขอะไรวะทำไมกูซวยวะ วันนี้ทำไมโดนบ่อยวะ อ๋อ เป็นเพราะว่าฉันทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ถี่นั่นเอง และสมมติเขาฉลาดพอในการคิดครับ เขาจะเริ่ม fade out ออก สมมติถามว่าทำไมไม่ฝึกต่อ เพราะเราสอนให้เขาคิด เมื่อเขาคิดแล้วเขาเชื่อแล้วเขาทำดี กราฟในหัวก็จะต้องขึ้นว่าทิศทางในการเอาตัวรอดเป็นอย่างไร
อืม
เราต้องการให้เขาเชื่อว่าเขาแข็งแรงน้อยกว่าเรา แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เขายอม เขาจะได้รางวัล
อืม
นาเบะเก่งมาก ตึ๊กตึ๊กโอ้ว่ากระดิกกระดิกขึ้นมา เห็นตาว่าตากลม หน้าหวานเลย เห็นนะใช่ป่ะใช่ป่ะเราเป็นคนเลี้ยงหมา
ใช่ใช่ได้ยิ้มได้ยิ้ม
เราเป็นเจ้าของหมา เราจะรู้ว่าหน้าหวานไม่หน้าหวานถูกป่ะ
ใช่ ใช่
ภาพรวมมันจะหน้าหวาน
ได้ยิ้มได้ยิ้ม
ถามว่าหวานทำไม ไม่เหลืออะไรแล้ว แม่ก็ฝึกแล้ว
อืม
ทดลองกับแม่แม่ก็ชนะ ทดลองกับคุณเอิญคุณเอิญก็ชนะ ผมคนแปลกหน้า กูยังแพ้อีก ไม่เหลืออะไรแล้ว คราวนี้พอน้องหมารู้สึกว่าไม่ต้องเฝ้าระวังครับ ไม่ใช่หน้าที่ของเขา มันจะกลายเป็นว่าหมามองแบบชิวๆอ่ะ ยังไงอยู่กับสามคนนี้ก็ปลอดภัยแน่ฉันอย่างเงี้ยมันก็จะดูหน้าหวานแล้วเห็นหูปะ
เออเออ
หูจะเริ่มแบบกระดิกกระดิกอ่ะมันจะแบบไม่แข็งทื่อ
ไม่ตรงไว้
ไง
ใช่รอบเดียวเองอะ
แล้ว แทบจะไม่ได้แก้เลยนะถ้าเอาจริงๆอ่ะไม่ได้แก้เลยนะผมสามารถต่อเนื่อง สี่ด้านแบบถือสายสี่ด้านแบบปล่อยสายแล้วปิดจบอ่ะมันไปอ่ะแต่มันลังเล
ใช่ตกใจเหมือนกัน ตกใจเหมือนกันค่ะ
อืมตัวลังเล
ตกใจเหมือนกันว่า
มันยอมได้ไงเหรอ
ใช่ไม่ตอนแรกคิดว่าแบบปล่อยอะไม่ยอมแน่อะคิดว่า
อ๋อน่าจะวิ่ง
น่าจะวิ่งเพราะว่าแบบมันเป็นคนที่แบบอยู่ไม่สุขอะ
อืม
แล้วพอแบบพอครูปล่อยก็คิดในใจว่า
วิ่งแน่
มันจะวิ่งเออคิดจะวิ่ง
เออ
เตรียมจับเลย
แน่แต่ใช่จะวิ่งไปไหนแต่ครูคงมีวิธีเลี่ยงเราก็เลยคิดว่าเอ้ยแล้วพอมันแบบนั่งเฉยๆอะหู
เตรียมแล้วเมื่อกี้
แบบ Amazing มากอะแล้วตอนที่วิ่งไปหาครูอันนี้คือ complete แล้ววันเนี้ย คือ
ยังอย่าเพิ่งดีใจไป
แบบ
เพิ่งเริ่มต้น
เอาจริงมันไม่เคยแบบ
เพิ่งเริ่มต้น
คือแสดงว่าโอเคทุนมันน่าจะดีมันไม่น่ายากมากเท่าไหร่
ทนดีทนดี
นาเบะ เก่งมากครับ
เนี่ย
เดี๋ยวต้องกลับไปตกลงอะไว้กับน้องเฟิร์นก่อน
คือเวลาทำผิดอะครับผมแนะนำว่าให้จับฝึก ปัญหาต่อมาคือส่วนที่เราควบคุมไม่ได้หรือมองไม่เห็นอย่างเช่นแฟนกับน้องแฟนอะจะอดทนพอไหมที่จะทำอย่างนี้คราวนี้ต่อให้เขาอดทนไม่พอนะ
อืม
ต่อให้เขาลองใช้วิธีของเขาอะขออย่างเดียวอะ เก็บข้อมูลจริงมา
อืม
คือถ้าเขาทำไม่ได้ก็บอกเขาทำไม่ได้จะได้รู้ว่าเราพยายามครึ่งนึงส่วนอีกครึ่งนึงไม่พยายามหรือพยายามแล้วแต่ไม่สำเร็จอะไรเงี้ย เราจะได้รู้ว่าพอเราเจอกันที่สองเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันพัฒนาไปในทิศทางเพราะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
ดูสิหน้าหวานเลยอะ
เดี๋ยว
นาเบะ
อุ้ม
อุ้ม
ใช่ นี่คือส่วนประกอบที่2ครึ่งนึงคือคุณฝึก leader walk เช้าและเย็นเพราะส่วนมากเวลาเราเล่นกับหมาเราชอบเรียกแต่ชื่อแต่ไม่บอกว่าทำอะไรนาเบะ
ใช่ใช่
บางวันกูรู้ผมก็จะอุ้มบางวันก็จะทำนู่นบอกมันไปเลยว่านาเบะทำอะไร
ใช่ใช่
อย่างที่บอกไปครับสุนัขเชื่อสิ่งที่เห็นกับตาได้ยินกับหู ถ้าเราสื่อสารเป็นสื่อสารถูกจังหวะ ทั้งวันครับเราทำอะไรกับน้องหมาเนี่ยน้องหมาก็จะรู้สึกว่าเราควบคุมเขาตลอดเวลาครับแต่ควบคุมด้วยจังหวะ positive ย้ำอีกทีนะครับ positive ไม่ใช่การให้ขนมอย่างเดียวนะ เป็นการทำให้เขาคิดแล้วเชื่อแล้วเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นครับ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน